ำอย่างไรล่ะ ให้ตั้งสติให้ดีอย่าให้เป็นไปตามอำนาจแห่งตัณหาท่านว่านั่นฟังสิ สิ่งทั้งหลายก็เหมือนกันเช่นนั้น กิเลสนี้มันมีประเภทต่างๆกันแต่สิ่งที่กล่าวมายกขึ้นมาเป็น ตัวอย่างตะกี้นี้เป็นประเภทที่หนักเป็นประเภทที่ถือเป็นข้าศึกจริงๆสำหรับข้าศึกจริงๆสำหรับนักบวชที่ประพฤติพรหมจรรย์ จึงท่านจึงให้ตัดถึงขนาดนั้นไม่เช่นนั้นไปไม่รอดจริงๆมันหนักถ้าเป็นแม่เหล็กก็ดูดเอาจนกระทั่งถึง ตัวกลิ้งไปเลยไม่รู้สึกตัวเลยถ้าหลอกปอกเปลือกไปก็ไม่รู้ถูกมันดูดเอา จึงต้องระมัดระวังให้มาก นี่แหละที่ท่าน ให้แสดง สถานที่ที่อยู่ที่ไป ให้เราทั้งหลายได้ปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยกับสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมาเหล่านี้ เช่นในป่าป่าจะมีอะไรก็มีแต่ต้นไม้ป่าไม้กับป่าคนต่างกันอยู่มาก ป่าไม้เป็นที่ร่มรื่น